สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าพารวยจะมาสรุปโค้งสุดท้าย แต่ละสำนัก แต่ละที่ที่เราได้ไป เอาแนวทางตัวเลขมาฝากมาต้อน พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ จะสรุปว่าแต่ละหม้องเพิ่นให้ตัวใด ส่วนปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะนี่ อันนี้คือปู่สี่ศูนย์ ปู่สี่ศูนย์เพิ่นก็เน้นให้ที่ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่หกค่ะ วงกลมให้อยู่สามคู่เนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แต่ตัวรองพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งว่ามักบ่เนาะค่ะ ปู่ว่าศูนย์ห้าปู่มักหลายไอ้เป็นเลขเด่นเด้อค่ะ เลขเด่น ศูนย์แปดเลขรอง ความฝันของปู่ก็ฝันดีเด้อค่ะ ปู่สี่ศูนย์ ต่อไปก็เป็นของแม่แป้นเนาะค่ะ เลขแม่แป้น แม่แป้นก็เป็นสูตรหวยคำนวณคือกันเด้อค่ะ เพิ่นก็เน้นให้ที่ห้าศูนย์ ห้าเก้ากับศูนย์สามเด้อค่ะ เลขสูตรหวยคำนวณของแม่แป้น แคปหน้าจอไว้คือกันค่ะพี่น้อง เฮ็ดสูตรคำนวณแล้วก็ฝันดีเด้อค่ะ ฝันว่าคนเอาข้าวละซองมาให้ว่าซั่น แม่แป้นเพิ่นว่ากะละมังบักใหญ่ว่าซั่น แคปหน้าจอไปพิจารณานำกันเลขของแม่แป้นค่ะ ต่อไปก็เป็นเลขของปู่หนองหลักเด้อค่ะ ปู่หนองหลักเลขปู่หนองหลักเข้าตลอดเด้อค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งเก้า งวดนี้ปู่ก็ให้เลขเด่นบนมาที่เก้าสองเด้อค่ะ เน้นเก้าสอง เลขล่างปู่ก็ให้เน้นมาที่แปดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง กับมีเลขรองนำ เอาพี่น้องเราแคปหน้าจอไว้ พิจารณาเบิ่งนำกัน อันนี้เป็นแนวทางของปู่หนองหลักก็เป็นสูตรหวยคำนวณเหมือนกันเด้อค่ะ ต่อไปก็เป็นเลขปู่สามแปด ปู่สามแปดก็เป็นสูตรหวยคำนวณคือกัน ปู่ก็เน้นให้ที่ห้าหนึ่งกับสามหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งสามหนึ่งของปู่สามแปด สามตัวปู่ก็เน้นให้ที่สามชุด ห้าสองศูนย์ ห้าหกหนึ่งกับห้าสามหนึ่ง ปู่ว่าห้าสามหนึ่งนี่คิดว่าเลขคนบ่มัก ถ้ามันมานี่มันสิ คนสิถูก คนสิลืมเลขตัวนี้ ปู่ว่าบ่แน่อาจสิมาห้าสามหนึ่งนี่ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่สูตรหวยคำนวณคือกัน ปู่สามแปดเลขปู่ก็เดินดีเข้าตลอด เข้ามาทุกงวดค่ะ บางเทื่อปู่ก็จับคู่ให้บ่บ่ได้งวดบ่หั้นแต่ว่าเลขติดปู่ก็เข้า แต่ปู่จับคู่ให้บ่ได้ แต่บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งเลขปู่เนาะค่ะ อันนี้เลขของปู่บ้านโนนเนาะค่ะ ปู่บ้านโนน ปู่บ้านโนน เพิ่นให้มา เน้นที่หกสี่กับเจ็ดสี่นะคะ ปู่บ้านโนน เน้นหกสี่เจ็ดสี่ เอาแคปหน้าจอพี่น้องไปพิจารณานำกัน สูตรหวยคำนวณคือกันค่ะ ปู่บ้านโนน ต่อไปเลขพ่อหนูค่ะ พ่อหนูปู่หนูนั่นแหละค่ะ เพิ่นสึกแล้วค่ะ ตอนนั้นเพิ่นบวชอยู่ เพิ่นสึกประมาณวันที่ยี่สิบสองค่ะ สึกออกมาแล้วได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนาะค่ะ พ่อหนูเพิ่นก็ให้เด่นที่สามหกแล้วค่ะ เพิ่นเน้นสามหกค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ สูตรหวยคำนวณคือกันค่ะ ของพ่อหนู สามหก อันนี้เป็นปูสี่หานะคะ ปูสี่หา เขียนผิดบ่เนาะพี่น้อง ศูนย์เจ็ดสาม เดี๋ยวเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปูสี่หาเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้คือกัน เป็นสูตรหวยคำนวณ สรุปออกมาแล้วปูก็ให้ นี่แหละค่ะ สี่ศูนย์ สี่หก เจ็ดสี่ แต่ สี่ศูนย์ก็ให้เน้น เน้นบนเนาะค่ะ ส่วนล่างก็เน้นอยู่ สี่หก กับ เจ็ดสี่ เลขบนปูก็มี ศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ เอาแคปหน้าจอไว้คือกันค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณจากปูสี่ห้า พิจารณาเบิ่งนำกัน ว่ามักบ่เลขชุดนี้ ต่อไปเป็นเลขของปูเจ็ดสองเนาะค่ะ ปูเจ็ดสอง ปูเจ็ดสอง ปูมะแข้งใหญ่เนาะพี่น้อง สำหรับคนที่ติดตามหวยสูตรคำนวณของปูเจ็ดสองเดินดีเด้อค่ะ เดินดี บ่มีหลุด เลขปู เอาแคปหน้าจอไว้ปูเน้นให้ที่ศูนย์สามนะคะ กับเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง แคปหน้าจอไปพิจารณานำกัน ส่วนเลขศูนย์สามเก้ากับสี่เก้านี่เป็นเลขสูตรใหม่ของปูเด้อค่ะ เข้ามาแล้วประมาณจักงวดเนาะ ห้าหกงวดอยู่เด้อค่ะ สูตรใหม่นี่ค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งนำกัน สูตรเก่าปูกับเข้ามาตลอดคือกันค่ะ เดินดี เดินตลอดปี วิ่งตลอด เดินดีเข้าทุกงวดอะ ว่าง่ายๆเนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณแม่นๆจากปู่เจ็ดสอง อันนี้ก็เป็นเลขของปู่หนึ่งศูนย์เนาะค่ะ ปู่หนึ่งศูนย์เนาะ ปู่หนึ่งศูนย์นะคะ งวดที่แล้ว ปู่หนึ่งศูนย์กะ เลขปู่เข้าเด้อค่ะ หนึ่งศูนย์งวดที่แล้ว การนิมิตฝันได้คือจัง สี่ศูนย์นี่ค่ะ ปู่เน้นให้สี่ศูนย์นะคะ งวดนี้ สี่ศูนย์ เน้นให้เลย สี่ศูนย์ เลขสี่ศูนย์นี่เน้นล่างเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ฝันดี ฝันว่านิมิตว่ามีคนมาบอกให้ซื้อตัวนี้นะคะ สี่ศูนย์ เอาแข็งๆเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้ พิจารณาเบิ่งนำกันเลขสี่ศูนย์ ใครอยากได้เลขบนล่างกะแคปหน้าจอไว้ หาผู้ใดบ่มักเลขตัวนี้เนาะค่ะ ไปพิจารณาตัวอื่นของปู่ได้คือกันค่ะ ส่วนเลขแม่น้อย แม่น้อยฝันแม่น แม่น้อยฝันแม่นไผก็รู้จักเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนดังเด้อค่ะ แม่น้อยฝันแม่น แม่น้อยฝันแม่นนี่เพิ่นเน้นให้สิบสองนะคะ เพิ่นมักก็มักสิบสองเนาะค่ะ กับเจ็ดศูนย์แต่ตัวอื่นเพิ่นก็นะคะ ตามที่เราเขียนไปให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์สองแม่น้อยเพิ่นก็ซื้อหลายเด้อค่ะ เลขชุดนี้นะคะหมดทุกโตเลยค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ชุดนี้มันทุกโตแล้วค่ะแม่น้อยเพิ่นเพิ่นก็ว่าถ้าซื้อชุดนี้เพิ่นก็สิได้หลายแสนเป็นล้านพู้นล่ะเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง นกน้อยงวดนี้มาฮ้องเอิ้นบอกสิบสองเด้อค่ะ ความฝันก็ได้เจ็ดศูนย์สองเนี่ยค่ะ แยกออกมาค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ ตามที่พี่น้องเห็นเลยพิจารณาเบิ่งนำกันเลขแม่น้อย เป็นเลขความฝันนะคะ กับเลขนกน้อยคู่ใจเลยค่ะ นกน้อย เอาพี่น้องไปที่นี่อาจารย์ตรงเตง อาจารย์ตรงเตงเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณเหมือนกันเนาะค่ะ อาจารย์ตรงเตงค่ะ อาจารย์ตรงเตงศูนย์หาหนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหนึ่งหาหาหนึ่งก็หลายใบอยู่เด้อค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันเลขอาจารย์ตรงเตงว่ามักบ่แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สูตรหวยคำนวณแม่นๆจากอาจารย์ตรงเตงนะคะ ต่อไปก็เป็นเณรน้อยนะคะ เณรน้อยเพิ่นฝันนะคะ เณรก็ฝันดีฝันได้ทุกงวดเลยค่ะ งวดที่แล้วนี่เลขเณรก็เข้าแล้วค่ะ เณรก็บอกอยู่ค่ะ เลขเณรงวดนี้เณรก็ฝันได้อีกแล้วสามแปดห้าแต่เณรก็มักที่สุดคือสามห้าเอาพี่น้องพิจารณาแคปไว้เลขเณรเน้นที่สามห้าอันนี้เลขอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะ อาจารย์สายเขมร สูตรหวยตารางก็เดินดีแล้วค่ะ เดินดี เลขอาจารย์ก็เป็นสูตรหวยคำนวณแม่นๆกับสูตร สูตรหวยคำนวณแม่นๆกับหวยซองนะคะก็มาสรุปเข้ากันก็คือได้สามห้าสามแปดหนึ่งห้าสามหนึ่งนะคะ เลขที่ปูเน้นก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ เอาถ้าไปบ่มักตัววงกลมก็ซื้อตัวบ่วงกลมก็ได้เนาะ เอาแคปหน้าจอไปพิจารณาเบิ่งอาจารย์สายเขมร ต่อไปก็เป็นเลขแม่หนู แม่หนูนี่เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นเจ้าของเหรียญล้อหาที่ว่าอาจารย์สายเขมรเพิ่นเอามาเฮ็ดทำพิธีสวดเด้อค่ะ แม่หนูนี่ แม่หนูเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็เด่นที่ห้าสามกับเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะ ห้าสามกับเจ็ดหนึ่ง เอาพิจารณาเบิ่งนำกัน พี่น้อง เลขแม่หนูห้าสามนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็มักอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปเห็นอยู่ฝ่ามือของพระพุทธรูปน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ทางเข้า ทางเข้าไปถ้ำลำไยเนาะค่ะเขาเอิ้นที่พักสงฆ์เนาะ กับเจ็ดหนึ่งนี่ก็เป็นเลขความฝัน ความฝันก็ไปตรงกับเลขน้ำตาเทียนเนาะค่ะ ที่แม่หนูมาเฮ็ดทำพิธี ทำพิธีให้ปู่ ให้อาจารย์สายเขมรสวดทำพิธีเนาะค่ะ ก็ได้ ก็ตรงกันกับความฝัน เจ็ดหนึ่งฝันว่าคนในหมู่บ้านน่ะค่ะ มีเรือนหลังหนึ่งตายหมดเรือนเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ตื่นมาเพิ่นก็ไปเบิ่งบ้านเลขที่ บ้านเลขที่มันก็เป็นสอง สองหนึ่งเจ็ด บ้านเลขที่สองหนึ่งเจ็ด เอาเขียนให้พ่อแม่พี่น้องก่อน สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ด แต่คุณแม่เพิ่นมักเจ็ดหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณานำกันเนาะค่ะ เลขแม่หนู ต่อไปก็เป็นเลข อันนี้เป็นเลขของแม่ดาราเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณเหมือนกันเด้อค่ะ อันนี้ อันนี้เลขแม่ดาราสูตรหวยคำนวณ ยังไม่หลุดเด้อค่ะ เข้ามาตลอดถือมาจนนับหลงเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณคุณของคุณแม่ดาราถือมาจนได้เฮ็ดนำเรือนนำซานก็เป็นเงินถูกเลขคุณแม่ว่า พิจารณาเบิ่งนำกัน คุณแม่ดาราก็ให้เด่นที่ศูนย์สามกับเจ็ดหกเด้อค่ะ ส่วนศูนย์สองกับเจ็ดศูนย์คุณแม่ดาราฝากมานำค่ะ เป็นเลขของน้องสาว คุณแม่ว่าเลขน้องสาวของคุณแม่ดารา เอาพี่น้องฝากพิจารณาเลขของคุณแม่ดาราเด้อค่ะ ว่ามักบ่พิจารณานำกัน เพราะว่าเลขของคุณแม่ดาราเข้ามาตลอดนะคะ เดินดีแล้วก็บ่หลายคู่เด้อค่ะ เอาแคปไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นเลขของคุณแม่ใจบุญนะคะ คุณแม่ใจบุญ โอ้ ความฝันของคุณแม่ใจบุญนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อค่ะ งวดที่แล้วคุณแม่ใจบุญฝัน ฝันว่าฝันเห็นปู่สี่ศูนย์เนาะ คุณแม่ใจบุญฝันเห็นปู่สี่ศูนย์ แล้วทีนี้ แล้วคุณแม่ใจบุญก็แปลความฝันเป็นห้าแปดเด้อค่ะ เว้ามาความฝันของคุณแม่ก็ยาวอยู่เนาะค่ะ แต่เราก็สรุปสั้นๆเลย งวดที่แล้วคุณแม่ฝันว่าได้ห้าแปด แล้วงวดนี้เนาะ งวดนี้คุณแม่ฝันว่าได้หกห้า หกห้ามาแต่ไส ทวนความฝันของคุณแม่เลยเนาะค่ะ ฝันว่าคนเลขมันออกแล้ว แล้วคืนวันที่สิบแปดเนาะค่ะ ที่ผ่านมาของงวดนี้นะคะ วันที่สิบแปด เดือนห้า หกห้า วันที่สิบแปดที่ผ่านมาคุณแม่ฝันว่ามีคนมาซิมใส่หูเนาะค่ะ หกห้าว่าซั่น ส่ำนั้นล่ะค่ะ คุณแม่ก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ เลขหกห้าเอาพิจารณาเบิ่งนำกันเลขหกห้ามักบ่ สามเจ็ดก็เป็นเลขเห็นอยู่หลังเต่าว่าซั่นเห็นชัดชัดคุณแม่ว่าสามเจ็ด กับสองศูนย์คุณแม่แถมมานำเนาะค่ะสองศูนย์เอาแต่คุณแม่เน้นให้ที่หกห้าเด้อค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันเลขของคุณแม่ใจบุญเด้อค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ พิจารณาเบิ่งนำกัน ต่อไปเป็นเลข เจ อ เด้อค่ะ เจ อ เลข เจ อ เจ อ ก็ให้ ก็เน้นให้เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะเลขของ เจ อ ไผ เจ อ นี่ทางช่องก็ไปตามเพิ่น เพิ่งตามเพิ่นงวดแรกเด้อค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเลข เจ อ ก็เข้าตลอดเด้อค่ะ ก็ฝากพิจารณาเบิ่งนำกันว่าเลข เจ อ เพราะว่าเลขเจ๊อ้อให้บ่หลายคู่เด้อค่ะ เด่นเน้นๆให้เลยที่เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งเอาแคปหน้าจอไปหาเสี่ยงโชคเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันเนาะพี่น้อง เอาขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจไปตามหาแนวทาง ตัวเลขเด็ดๆความฝันดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องไปเสี่ยงโชค ในงวดวันที่สองเดือนห้าหกห้าเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมันหมานร่ำรวยเด้อค่ะบ่เจ็บบ่จนถูกเลขหลายๆถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเด้อ คลิปนี้กะพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ